เจออะไรพี่พี่พี่เอ้ยเจอของแล้วเจอของแล้ว ไอ้เหี้ยต่อหน้ากูเลย
พยายามอย่า ไหนอะไร
ไอตัวเดิม
อะไรอ่ะ
ไอตัวเดิมเลย
อุ้ยเหี้ย
เป็นหน้า
เอ้ยอย่าปิดสิปิดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย A
น่า รักน่ารักฮัทจับดิ
B C D E F G
เอ อ
ฮัทน่า
H I J ไม่
น้องน่ารัก
รักจับแล้วน้องน่ารักแล้ว
ไม่กูกูรู้แล้ว กูเข็ดแล้วกูเข็ดแล้ว
อะไรนะ
A B C D E F G H I J K L M N น่ารักมาก
ชิต คุยเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงคุยเลยอ่ะสัตว์มึงคุยเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคทุกคนได้ยินหรือเปล่า
กลัวไม่รอด
ได้ยินครับได้ยินครับ
อันนี้พี่ฮาร์ดเป็นสีขาวนะจะเลือกเป็นสีอื่นหรือเปล่า
เลือกตรงไหนอ่ะเลือกตรงไหนอ่ะเลือกไม่เป็น
เลยเป็นสีเขีย ว
เออเห็นคำว่า change color ไหมสีเหลืองๆอ่ะ
Change color อ๋อได้เห็นแล้วครับ
เอาละนี่เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า
confirm กับ REPO ครับครั้งแรก
ไปทุกคนพี่ฮาร์ดมาเข็นรถเลยมาเข็นรถมาเข็นรถ
ต้องไปยังไงวะ ทำไมพี่ต้องเป็นกู
เออพี่นั่นแหละ
เข็นเข็นเข็นรถเข็นรถยังไงนะกดอะไรนะ
กดคลิกซ้าย
คลิกซ้ายเอ้า
คลิกรู้ รู้จักคลิกซ้ายไหม
รู้รู้ครับรู้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วใช่ไหมได้ยังเนี่ย
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละไปเข็นไปเดี๋ยวขึ้นนั่งรถ
เดินตรงไป
ไป
เอ้าคุณนำรถทำไมวะ
หาของนะเราต้องหาของนะเราต้องหาของมาใส่รถพี่เห็นยอดเงินข้างหลังรถเอ้ยไม่ใช่ขวาบนไหมขวาบนหน้าจอ
อ๋อเห็นเห็นเห็นมันต้องครบใช่ปะ
เออเก้าพัน ใช่แล้วเราก็ไปขายเราก็จะผ่านด่านพี่มิวพี่มิวหนีหนีพี่ฮาร์ดหนีพี่ฮาร์ดหนีพี่ฮาร์ด
รู้ครับผมเป็นพนักงานซุกรถตอนนี้
หนีไปไหนอะ
เฮ้ยพูดอะไรกันน่ะเร็วๆอย่าทิ้งกูดิ
อะไร
อย่าทิ้งกู
เอออะไร
ไอเนี่ยมึงอยู่ไหน
เฮ้
โอ้โหเฮีย
ย
ของ
โอ้ยเนี่ยของเยอะแยะเลยเนี่ย
เออรถอยู่ไหนพี่ฮาร์ดรถอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ที่เดิมหุ้ยสองพันเก้าเฮียของแตก
โอ้เอ้ารถอยู่ไหนวะพี่มิวไม่เห็นรถมา
เนี่ยๆรถรถอยู่ตรงที่เดิม เฮียของสองพันเก้าแตกเมื่อกี้โอ้โห
กี่บาทแล้วเนี่ย
เจออะไรพี่พี่พี่เฮ้ยเจอของแล้วเจอของแล้ว ไอ้เหี้ยต่อหน้ากูเลย
พยายามอย่า ไหนอะไร
ไอตัวเดิม
อะไรอ่ะ
ไอตัวเดิมเลย
อุ้ยเหี้ย
เป็นหน้า
เฮ้ยอย่าปิดสิปิดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ของอยู่ตรงนั้นด้วยประเด็น
แล้วเมื่อกี้แม่งทางยาวอ่ะไปหนีมันรอดที่ไหนล่ะ
เฮียของเมื่อกี้พี่มิวหลอกกูเมื่อกี้อะเก่งมึงซุกเก่งเก่งมึงมึงเป็นคนซุกไปเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วหลังฮัท
มึง ไปไป
ฮัทหลัง
อู้อู้อู้
ฮัทดูดิ
อู้
เฮ้ยจากแล้ววะ
หันหันหลังหันหลังฮัทหันหลัง
เฮ้ย
ฮัท
ไอสัตว์ตรงไหนวะเอ้า
หายไปไหนวะพี่ฮาร์ดอ่ะ
แล้วไม่บอกกูด้วยมันอยู่หลังไหนหลังไหน
ไปหาของเราไปหาของ
เฮ้ยรถ อู้ อุ้ย อุ้ยพี่มิวพี่มิว พี่มิว
ซ่อนซ่อนใต้โต๊ะซ่อนใต้โต๊ะ
พี่มิวตอนยังไงวะ เฮ้ย
คิ้วคิ้วต้องใต้โต๊ะ
เฮ้ยมันผ่านเกมไปแล้วมันผ่านเกมไปแล้วผ่านเกมไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยเฮีย
โอ้ยยังโดนงับเลย
<laughs> ตายเลยเราต้องให้พี่มิวผ่านให้ได้นะจ๊ะ
เฮียตังค์ไม่พอ
เฮ้ยหัวใครวะหัวหัวก้อยหัวก้อย
อยู่นี่ไปก่อนนะ
โอ้โห
หัวก้อย
หวยเก่ง
หาของแพงๆก่อนเฮ้ยนี่แพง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  ครบเลย
อย่าแตก
สองพันเฮ้ย
เฮ้ยฉันนี่ผ่านเลย
ไปย่องเบาหน่อยพี่
พี่มิวเอ้า
เอ้า หมุนพวังนั่งน้ำตะลิน
เฮ้ย
โอ้โห
รีบตายไง กูก็อยู่คนเดียว
เย่ เราผ่านแล้วพี่ เย่ลงรถพี่ฮัทลงรถลงรถเย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ฮัท
<laughs>
พี่ฮัททุบมันดี
ตาย
กูทำไม่เป็น
เออ
โอ้โห
ไปดีใครจะเข็นพี่มาร์ทไปเข็นเหมือนเดิมไปไป
โอ้กูอีกแล้ว
เออไปเดี๋ยวประกบข้างให้
เออเออได้ได้ได้
เอามาห้องนี้ดีกว่าอุ้ยเจอเจอมือเจอมือเจอมือกี่บาทวะเนี่ย สองพันสองพันรถมารถมารถมาพี่มิวช่วยหน่อยมันหนัก
ไหนตรงไหน เออยกช่วยกันเออ
เอ้ ยกี่บาทแล้วข้างหลังรถมันเท่าไหร่
ทำดีทำดีสองพันเจ็ด
มันยังเหลืออีก
นี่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 เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เฮ้ยเราถ้าถ้าผีถ้าผีมาเราโดนเลยนะเว้ย
อาช่วยกันอาช่วยกัน เฮ้ยไม่โดนหรอก
ไม่ตายดิไม่โดนหรอก
ไปไปขายได้ปะ
นี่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 เอาเอาขี้ก่อนเอาขี้ก่อนแล้วไปขายนี่นี่นี่
อะไรวะ
นี่มาช่วยยกช่วยยกเร็วหมื่นนึง
ของของของเส้นของขี้
ไหน อู้
ให้กูช่วยปะให้กูช่วยปะ
อุ้ยหมื่นนึงหมื่นนึงไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยช่วยสามคนก็ดีนะ
เฮ้ยกู
เร็ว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 
มามา
ไปขายเลย
ยกยกขึ้นยกขึ้นเออ
เพราะมัน มันสองด่านไง
เฮ้ยไปไปไป
เฮ้ยไปใครใครเข็นก็ได้ใครเข็นก็ได้กูไม่เข็นนะ
ไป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 เข็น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 
ไป
ระวังผีนะ เรียบร้อย
เรียบร้อย ผ่านแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
พี่มิวอยู่ตรงไหนวะ
อ้าว พี่มิวอยู่ไหนวะ
พี่มิว
พี่มิว
เอ้า
อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยอ๋อหนึ่งทับสองเราต้องหาให้ได้อีกรอบนึงเหรอเอ้ามันให้เราเก็บอีกเหรอ
ทำไมมันยังไม่ผ่านอ่ะ
เอ้า นี่ไงด่านมันมีสองอันมันมีสองอันเห็นไหมขวาทับหนึ่ง
อุ้ยพี่ผีมาวิ่งผีมา
เฮ้ยผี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 พี่พี่พี่
ผี
หนึ่งหนึ่งทับสองอะไปเอารถเข็นมา
ผมโดนไปไปเลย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  กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
เอ้ยดูฮัทดูฮัทดูได้ฮัทดูฮัท
โอ้
อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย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 
ไปอยู่แล้วกู
นั่งนั่งนั่งลงนั่งลง
นั่งแล้วนั่งแล้วพี่นั่งแล้วนั่งแล้วอุ้ยกูโดนเหมือนเดิมพี่กูโดนกูโดน
มึงไม่โดน
เฮ้
เข่งโดน
มันเห็นมันเห็นพี่มันเห็นผม
นั่งลงนั่งลง
เออนั่งแล้วนั่งแล้ว
ฮัทนั่งลง
นั่งแล้วพี่นั่งแล้ว
เสียงเราพูดเว้ย
นั่งแล้วพี่แต่มันมี อุ้ยกูโดนอีกแล้วพี่กูโดนอยู่แล้ว
อุ้ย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 เหี้ย มึงไปสิไอ้มาหาพ่อมึงเหรอไม่ไปด้วย มึนอีกเหี้ยตีมึน เฮ้ย
เฮียกูแม่งก่อนเพื่อนตลอดเลยกูอะเฮ้ยเก่งขวามึงมีผีอะใช่ไหม
ไปยังวะ จุดแดงๆคืออะไรวะเฮ้ยหัวเพื่อนเหรอปิดไฟฉายไม่ได้อู้อู้ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้ยสัตว์โอ้ยพี่กู
โห อ๋อ มึงจับหัวกูโอ้
ห้องติดอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยผีอ้าวอ้าว อ้าวแหมสัตว์ไม่ได้แดกหรอกอีโง่ <laughs> คิดว่าจะแน่ดู โอ้โหเดี๋ยวกูฟาดด้วยหัวพี่กูเลย อ่ะแน่ กูไปละ ยาฮู เฮ้ยไม่ใส่รถ เฮ้ยไม่ได้กินกูหรอกไอ้เหี้ย เอ้า วู้ เฮ้ย อ้าวอ้าว
สู้เขาน้องชายพี่เป็นกำลังใจให้ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวเดิม
ไม่เป็นไรมันไม่เจ็บไม่เจ็บตอนนี้ไม่เจ็บดูเสียงมันดิ <laughs> ดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิ
โอ้เช็ด
เฮีย
ดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิ
เนี่ย ผมไปพ่นอันนี้ใส่ขามันใช่ป่ะพี่เมื่อกี้อะ
คืออะไรอ่ะ
อืมฟ้าเท่าไหร่
เราต้องไปขายตรงไหนอ่ะเอาเข็นรถไปด้วยก่อน ทุกคนรอฉันก่อนนะจ๊ะเออนี่ไงที่ขาย โอ้โห ทุกคนเกิดแล้วเย้
ได้ตังค์ได้ตังค์สองหมื่นนะพี่
เย
เย้
้
สวยสวย
คุณคือฮีโร่ของเรา
เฮีย
ทำดีมาก
แล้วทำไงต่อ เราต้องไปตรงไหนอ่ะ
กลับกลับรถกลับรถ
เราต้องเอารถไปด้วยไหมเนี่ย โอเคพี่
อ๋อ
ระวังนะ พี่ฮาร์ดระวัง เฮ้ยผีเฮ้ยชิบหาย
วะกูว่าใครโดนวะไอ้เก่งหรือเปล่าเฮ้ยผีตรงกูผีตรงกูผีตรงกูเฮ้ยผีตรงกูวิ่งเร็วตรงไหนวะไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วกูผีตรงกู
ตามมา ย่อมา
โอเคโอเคโอเคแต่มันอยู่ข้างหลังนะ
ว้าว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 โอ้ชิต โอ้ชิต
แม่งเอ้ยงับไปสองเลย
ห้ามตายเก่งห้ามตาย
โอ้ชิต
ไอ้เก่งกูจะไปหลบบนห้องแล้วเมื่อกี้เฮียตกใจหมด
โอ้ชิต
มันต้องผ่านยังไงวะพี่
นี่แหละนี่แหละผ่านแล้วเก่งไปกดรถผ่านเลย
กูเหลือคนเดียวอีกแล้วใช่ไหม
โอ้
วู้ผ่านแล้วเฮียโอ้โหกด เย้
โ
ซื้อของ
พี่มิวแม่
ห
ครับซื้อของ
งกรี๊ดดังที่ฝ่ายเลย
เมื่อกี้ไอ้เก่งบอกให้กูตามไปกูก็บอกอยู่ว่าผีมันอยู่ด้านหลังไอ้เหี้ย
ซื้ออะไรอ่ะเออมาเร็วดิ
อ๋อ แล้วไม่บอกกูต้องไปตรงนี้อ่ะ โอ้โหอะไรวะ
ไปใครเขียนไปคุณฮาร์ดคุณมาเขียนเลย
โอ้ให้แต่กูซุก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 
เออไปซุกมา
หวาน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 
ไอ้อี
หวานหวาน
ดูคนนั่งดู
โอ้โห
เดี๋ยวเอาไปไว้
ดูดูอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวไปไว้ไปเลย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 เดี๋ยวเอาไปไว้ที่นั่น
อุ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ๊ยหัวใครวะ
อะไรวะ
หุ้ย
เฮ้ยผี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 เด็กผีเด็ก
ไหน
ผีเด็กผีเด็กสามตัว
ทุบมันดิทุบมันดิ
ทุบไงวะ
ทุบลงพื้นน่ะ
ขอทุบหน่อยขอทุบหน่อย ขอทุบหน่อย
ทุบลงเออเฮ้ยพี่เครื่องนี้หมื่นแปดมายกช่วยกันเร็วๆเร็วๆ
เอา เอามามาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกแล้วยกแล้วมามา
ลากมาลากมาลากมา
พี่มิวมาดิ
เนี่ยอันเดียวจบเลยเนี่ย
พี่มิวพี่มิว
ลาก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 ไปนู่นดิลากมาลากมาค่อยๆลากมามึงลากไปไหนกันอะ ไม่ต้องเอาขึ้นรถ
เอาลากมาคือ
ปล่อยปล่อย
ไม่ต้องเอาขึ้น
เฮ้ย
ยกยก
รถขึ้นรถไม่ไหว
เหลือ
ยกยก
เหลือเหลือหมื่นหกแล้วเนี่ย
ลาก ลากไปนู่นเลยขึ้นรถไม่
มามา
เออไปไป
ไหวปล่อยปล่อยปล่อย
เออพี่มิวลากไปนะ อุ้ย เฮ้ยผีเข้าสิงกู
ทางนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรวะ เฮ้ย เอ้าพากูออกจากตรงนั้นไม่ได้
แกทำอะไรของแกน่ะ
เฮ้ยเสียงพี่ฮาร์ด
กูฮาตาย
พี่พี่ผมโดนลักผมโดนลักพาตัวตรงไหนไม่รู้
พี่ฮาร์ด มาอยู่เลยคนเดียววะพี่ดูดิ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้พี่โดนลักพาตัวมันดึงมาเองไม่รู้เป็นไร
ผีผีล่องหน
ผีดึงมา
ไอ้เหี้ยพี่ช่วยที ผมออกไม่ได้เหี้ย อย่าไปตรงนั้นมีผี
รถมารถมา
โอ้พี่
เฮ้ยอย่าไปกลัวเจอเจอที่เจอที่ขายของแล้วเจอที่ขายของแล้ว
เฮ้ย โอ้มึงมึงอย่าไปกลัวมึงดูเมื่อกี้คู่เหอเลยเมื่อกี้อะ
เจอที่ขายของแล้ว
ตกใจหมดเชี่ย ผีลักพาตัวเมื่อกี้อะพี่
เฮ้ยมีอันนี้เออนี่ไงมงกุฎ
เออ รู้เลย
แล้วผมเรียกพี่ไม่ได้ยินหรอ โดนแกล้งไหมวะเหี้ย
ครบไหมอ่ะ
พี่มิว
ผมแล้วคนแล้วไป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 หาแล้ว
พี่มิวไม่ พี่มิว
กลับรถกลับรถ
พี่มิวไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งผมใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ ไม่มีใครแกล้งหรอกเก่งก็โดนโธ่
โอ้โหเฮีย
กลับรถกลับรถมาเร็ว
กลับรถอะไรวะ
ตามมาตามมา
ไปไปแล้วไปแล้ว
วิ่งไปวิ่งไป
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันโดนลักพาตัวตรงนี้
ไปขึ้นเก่งขึ้น
โอ้ย
เฮ้ย
ระวังระเบิดระวัง
อีกแล้วไอเนี่ย อืม
วิ่งวิ่งอย่าไปสนใจมัน
ไปก่อน ระวังผีลักพาตัว ระวังนะกูโดนกูเองจับกูจับกูจับกู
เออ โอ้ยเหี้ย ตายไหม
ตรงไหนวะกูต้องไปตรงไหน
พี่ฮาร์ดเห็นเก่งไหม
เก่งกูต้องเห็นเห็นเห็นต้องไปตรงไหน
ตามมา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 
พี่มิวเหรอพี่มิวเหรอ
นั่นดิ
พี่มิวตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวตามหาพี่มิวก่อน
ได้ยินเสียงเท้า
พี่มิว พี่มิว อยู่ไหนอะ
เร็ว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 นั่นไงนั่นไง
พี่มิว หันหลังกลับมาเร็วๆหันหลังมาไปวิ่ง
โยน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 มันทิ้งโยนมันทิ้งวิ่งไม่ไหวแล้ว
ไปเลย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 
วิ่งไม่ไหวแล้ว
ผมไปผมผมขึ้นรถเลยนะ
เออขึ้นเลย
กดเลยกดเลยกดเลยกด
เอ้า
กดเลย
เลยกดเลยกดเลย
อุ้ย
กดตรงไหนวะ
ตรงหน้าจอเนี่ยเออ
โอเคเลือดเราเต็มละไป
โอ้
โอ้ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
ไปแล้ว
ไอ้ไอ้ฮาร์ดจับเป็ดไอ้ฮาร์ดจับเป็ด
ผีผีเด็ก
อย่าอย่าไปกดปิดนะอย่าไปกดปิดนะบอกไว้ก่อน
มันทำไมตามบอกอ่า
ฮาร์ดจับเป็ด ฮาร์ดจับเป็ด
A
น่า รักน่ารักฮาร์ดจับดิ
B C D E F G
เอ อ
ฮาร์ดน่ารักจับแล้วน้องน่ารักวะ
H I ไม่ไม่กูกูรู้แล้ว กูเข็ดแล้วกูเข็ด
อะไรนะ
A B C D E F G H I J K L M N น่ารักมาก
พี่ฮาร์ดลองกดมัน
เล่นกูสักเกือบตาย
กดทีนึงกดทีนึง
ไม่เฮียกูกดแล้วมึงกดดิ อืม
รอบนี้เราจะไม่มีใครตายนะ
มันมีแล้วแต่ว่าเป็ดเต้นอยู่ตอนนี้
เอออย่าไป
เดี๋ยวฆ่าฆ่าเป็ดวะฆ่าฆ่าเป็ดออกปะ
ยายายาพี่
ไม่ฮัทฮัทกระโดดมานี่ฮัทฮัทเนี่ยกระโดดให้มันให้เป็ดมันอยู่ข้างใน
กระโดดเลยวะ
กระโดดกระโดดดีกระโดดล่อเป็ดอ่ะเนี่ยเออให้เป็ดมันอยู่ข้างในแล้วหยุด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 
เออ มันก็จะตายทีนี้
อะไรวะ
เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะไม่ยังไม่ตาย ไหนมันอยู่ไหนไปไปจับมันทุ่มไปจับมันทุ่มกันเร็ว
ไหนวะ
เนี่ยจับมันทุ่มจับมันทุ่มจับมันทุ่ม เออเนี่ยฆ่า
เอ้า
ตายแล้ว
ผีแล้วผีตอนแรก
เฮ้ยเก็บเก็บ
ได้เงิน เอาไปดิ
เก็บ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 
เออเอารถไปทีนี้ ด่านนี้ด่านใหญ่ด่านนี้ด่านใหญ่
มึงซุกมึง มึงซุกเลยมึงซุกเลย
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อืมไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูกูไปแล้วกูไปแล้วกู ไอ้เหี้ย เหลือเหลือห้าแปดแล้ว
ตามมาตามมาตามมา
โอ
เฮ้ย้เฮ้ยกูว่าแล้วต่อหน้าเลยเหี้ย้
โอ
อืม
ระวังระวัง
ครับแอบใต้ซอกแอบใต้ซอก พี่มิวพี่มิวพี่มิวโดนพี่มิวโดนเฮ้ยพี่มิว เฮ้ยผีสองตัวเลยไม่เห็นกูไม่เห็นกูอยู่อยู่ข้างล่างมันไม่เห็นพี่
พี่ฮัทอยู่ตรงไหนเนี่ย ว้าวว้าว
เฮ้ยผีอะไรวะ ปึ๊บเฮ้ยหัวหรือเปล่า
ย่อไว้ย่อไว้
เก่งอะไรอ่ะหัวหรืออะไรอ่ะ
ฮะ
หัวหรืออะไรวะ
อุ้ยอีเหี้ย
เฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ดเหี้ยตกใจเป็ด
อย่าอย่าพี่ฮัทอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่ไอตัวนี้ไม่เห็นพี่
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างข้างล่างอันเนี้ย
โว้มันมาแล้ว
ข้างล่างโต๊ะอ่ะ
ไหนวะ ข้างล่างไหนวะ
ปล่อยลำแสงเลเซอร์วะไอ้ตัวนี้
ไหนวะ
มันขึ้นไปข้างบนแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้ว
อ๋อนี่ไง
เออเออเออ
กลับได้แล้วอุ้ยเหี้ย
จับพี่อะไรล่ะ
แอบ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 ใต้นี้แหละ เดี๋ยวเสียงดัง อุ้ย
โอ้แม่งตายคู่
ห้ามตายนะห้ามตายนะบอกเก่งห้ามตาย บอกเก่งห้ามตาย
โอ้โห ผมตุยแล้วพี่
เฮียตายเริ่มใหม่นะ
ปิดทาง อ้าวปิดน้อยแวกพ่อมึงอะไอสัตว์อ้าว วู้ อุ้ยเหี้ยโอ้เชิด เชิดเชิด คุยเลยอะไอ้เหี้ยมึงคุยเลยอะสัตว์มึงคุยเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลัวไม่รอด
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยด่านหนึ่งใหม่
โอ
สวย
้
เจอกัน อี พี ต่อไปครับทุกคน
เออ
อี พี สอง
โอเคไปเจอกัน
เจอกันครับ